ฮัลโหลแม่
นะ
แกงคั่วหอยขมนี่ทำไงอ่ะ
เอาแต่เนื้อหรือว่าไอ้ที่เป็นมีเปลือกด้วย
เอาเปลือกด้วยเอาเปลือกด้วย
เปลือกด้วยเวลานั่นมาก็ต้องมาแช่น้ำให้มันคายขี้ดินออก
สวัสดีค่ะ สวัสดีสำหรับทุกท่านด้วยนะคะ เราจะพาไปพูดคุยกับหนึ่งหนุ่มที่มีเพจในเรื่องของการทำอาหาร คุยกับคุณแม่อย่างไรถึงได้ทำเมนูดีๆ ให้ทุกคนได้รับชมกันด้วย ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราขอต้อนรับนะคะ สวัสดีคุณเคค่ะ
สวัสดีครับ
นะคะ คุณเคคณินภักติวงศ์จากเพจแม่เมนูนี้ทำไง คุณเค เพจนี้คุณเป็นคนคิดชื่อหรือยังไงคะ
ใช่ครับคิดเองครับต้องคิดเองไม่ได้ไปลอกใครเข้ามาครับผมคิดกันเอง
<laughs> ยังไงถึงต้องเป็นชื่อนี้คะ
ผมว่าชื่อมันเหมือนพอจะทำช่องอะไรขึ้นมาสักอย่างก็คิดว่าต้องเป็นชื่อภาษาไทย เพราะว่า ชื่อภาษาอังกฤษแล้วมันดูเท่ไปครับ
เทไปแล้วถ้าต่างชาติมาชมคุณล่ะ
ผมก็คงแบบแม่เมนูนี้ทำไงอ่ะก็ผมก็เป็นสำเนียงไปแล้วแต่
<laughs> นะเป็น accent อย่างนั้นไปเลย
accent ไปแต่ว่าอยากให้ตั้งชื่อให้มันเป็นประโยคคำถามเพราะว่าเพจนี้มันเป็นไม่ใช่แค่อาหารครับแต่มันเป็นบทสนทนาการคุยกันชื่อเพจก็เลยต้องเป็นประโยคคำถามไปด้วยครับผม
ค่ะ อ๋อ เป็นประโยคคำถามไปด้วยเพราะหลายคนก็เข้าไปเอ๊ะฉันดูเพจอยู่หรือว่าฉันโทรถามแม่หรือฉันคุยกับใครบ้าง
อ่า ใช่ใช่
คือไอเดียของคุณตั้งใจใช่ไหมคุณเค
ครับผมตั้งใจ
ในรูปแบบนี้
ครับผม
กี่ปีแล้วคะที่ทำมาในช่วงของการทั้ง
ทำมาประมาณปีครึ่งแล้วครับ
ใช้เวลาไม่นานนะคุณ 200,000 กว่าคนในการ
ครับ
ที่มียอดตามขนาดนี้
ต้องขอบคุณ
ใช่
ผู้ติดตามด้วยครับ
พูดถึงผู้ติดตามแล้วเนี่ยมันมีส่วนการสร้างรายได้แหละ
ครับ
ตอนแรกคุณเคบอกว่าคุณอยู่ในวงจรของการอยู่ในกองทำภาพยนตร์นู่นนี่นั่นแต่พอคุณมาทำช่องตัวเองเนี่ยอะไรมันเปลี่ยนไปบ้างคะตอนนี้
ครับ ผมรู้สึกว่า การทำงานการทำงานวิธีการทำงานก็จะค่อนข้างจะต่างกันเนื่องจากเราเป็นกองเล็กอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
คนไม่ใช่กองเล็กหรอกกองแค่สองคนด้วยซ้ำอะไรเงี้ยมันไม่ได้เรียกเป็นกองด้วยซ้ำมันแบบ
<laughs> ได้นะเรียกว่าเป็นกองได้เพราะว่า
เป็นกองได้อะ
อุปกรณ์ของคุณนี่คือแบบว่าถ่ายออกมาเนี่ยคนก็จะคิดว่าคุณจัดสตูได้อย่างยิ่งใหญ่แบบนี้เลยนะแต่คุณสามารถ
อ่า <laughs> เออเออ
แพร่ภาพออกมาให้มันดูได้รู้สึกว่ามันเป็นทีมใหญ่จริงๆแต่เขามี 2คน
ครับ อ่า มีสองคนนะครับใช่ครับ
นะยังไงต่อ
แล้วก็รู้สึกว่าการทำงานมันคล่องตัวกว่าคล่องตัวมากมากมากกว่าการทำงานเป็นกองใหญ่
ค่ะ
การถ่ายผมรู้สึกว่า เป็นส่วนตัวรสนิยมอาจจะเป็นรสนิยมส่วนตัวว่าผมชอบความธรรมชาติให้ได้มากที่สุดนะฮะอยากจะชอบทิศทางของแสงชอบ
ค่ะ ค่ะ
คือเราตื่นมาเราเห็นว่ามันสวยเราก็เลย ถ่ายเก็บมันไว้ครับรู้สึกว่าถ้าตาเรามองแล้วมันเออโอเคสวยแล้วเราก็ผมว่าถ้าถ่ายออกมาเดี๋ยวมันก็สวยแล้วแสงธรรมชาติมันผมว่ามันเป็นแสงที่สวยที่สุดอยู่แล้ว
ค่ะ
เนี่ยที่เราพยายามจะจัดฟงจัดไฟเนี่ยเราก็พยายามจะเลียนแบบธรรมชาตินั่นแหละฮะ
พูดถึงพอคุณเคบอกว่าอุปกรณ์แล้ว
กับ
ไปถามดีกว่าว่าตั้งแต่ถ่ายมา
อืม
นะคะ มีกล้องตัวโปรดหรือว่าที่ใช้อยู่เนี่ยนะคะ รุ่นไหนตัวไหนเอ่ย
ครับ กล้องล่าสุดก็มีใช้นี่ครับ
ที่เอามาโชว์ตรงนี้ใช่ไหม
R7 ใช่ครับ Canon R7 ตัวนี้เพิ่งได้ลองเลยสารภาพเลยครับ
นี่เลย นะคะ
เพิ่งได้ลองแล้วก็ โอ้โหแล้วก็ติดใจดีดีครับ
เป็นยังไงบ้าง
คือในเพจในช่องเนี่ยผมก็
ค่ะ
ค่อนข้างจะเน้นงานภาพนิดนึง
อืม
แล้วค่อนข้างจะให้ความสำคัญกับการภาพคือถ้าถ่ายแล้วมันสวยอ่ะ
ค่ะ
ผมจะรู้สึกฟินมาก
ค่ะ
จะฟินมากแต่ว่ากล้องตัวเนี้ย
อืม
โอเค ราคาอะไรรู้ เล้งมันอยู่ใกล้ๆกันกับที่เคยใช้แล้วก็แต่ว่าข้อดีมันคือมันใช้ไอ้เนี่ยได้ครับไฟ
อา ค่ะ
Log ไฟล็อกได้
อ๋อ ค่ะ
ไฟล็อกได้แล้วพอไฟล็อกปุ๊บมันสามารถแบบดึงผมไปดึงเงา
อืมๆ ค่ะ
ตรงที่แสงมันแบบ มัน drop ลงไปเงี้ย
มันหายไปเออ
เออเงี้ยผมไปดึงขึ้นมาได้แต่งสงแต่งสีอะไรเงี้ยก็สวยสด
ค่ะ อ๋อ
ใช่ครับในช่องคนเขาก็ชอบมาถามว่า
อืม
ทำถ่ายยังไงให้ถ่ายยังไงให้รู้สึกว่าเหมือนญี่ปุ่นจังเลย
ไทอา เออใช่
ดูละมุนละมุนแต่ว่าจริงๆแล้วผมก็ไปปรับในโพสต์เยอะเหมือนกัน
เออ อืม
คือแดดประเทศไทยเนี่ยมันจะเป็นแดดแบบค่อนข้างจะแข็ง
ค่ะ
มันจะแรงอะครับ
อา อา
ข้างนอกหน้าต่างเนี่ยจะจ้าเลยข้างในจะมืดอะไรเงี้ย
<chuckles> ค่ะ
มันจะค่อนข้างจะแบบ ไม่ละมุนเท่าไหร่ผมก็แค่ไปลดไฮไลท์มันลงปรับในโพสต์ลงอะไรเงี้ย
ค่ะ อ๋อ แล้วตัว R7 เนี่ยเวลาที่คุณเคถ่ายคือตั้งกล้องไว้หรือว่าคุณแฟนเป็นคน
แต่
move ให้คะ
ผมตั้งเองครับผมตั้งเฟรมไว้แล้วก็แฟนก็ไปกดอะไรเงี้ย
อืม ค่ะ เจ้ากล้องตัว R7 ที่คุณแบบว่า นอกจากในเรื่องของแสงแล้วช่วยอะไรได้อีกบ้าง
อ๋อ ไอตัวนี้มันผมว่าดีตรงโฟกัส
อืม
มันมี auto focus ที่ค่อนข้างจะ
อืม
เร็วอยู่
ค่ะ
แล้วก็ มีประโยชน์ตอนที่เวลาเราถ่ายคนเดียวเผื่อบางวันเพราะแฟนผมอาจจะไม่ได้อยู่
อา ค่ะ
ผมต้องถ่ายคนเดียวบ้างมีวันบางวันเลยถ่ายคนเดียวเลยแต่ทีนี้เวลาถ่ายคนเดียวเนี่ย
อืม
ไอเรื่อง auto focus ก็มาช่วยตอนที่
ค่ะ
มือเราหั่นอยู่ แล้วมันต้องให้โฟกัสที่วัตถุนั้นตลอดเวลาเพราะบางทีเราจะเคลื่อน
แล้ว เออๆ ค่ะ ค่ะ อืม
เราตัก อะไรอย่างมีหอยตักหอยขึ้นมา
ค่ะ
คือมันต้องแบบ ถ้ามี auto focus มาช่วยเนี่ยการทำคนถ่ายคนเดียวด้วยเนี่ยก็จะช่วยได้ง่ายขึ้น
อืม อ๋อมันก็จะไปโฟกัสให้เรา คือถ้าเกิดว่าเป็นยุคก่อนๆเนี่ยกล้องเนี่ยจะต้องตามหาคนมาช่วยโฟกัสแล้วแหละนะ
ใช่ใช่ครับมันต้องมีคนประจำอยู่คนหนึ่งใช่
คุณ เออๆอันนี้สามารถถ่ายคนเดียวได้นี่คือเป็นงานที่เจ๋งมาก
ใช่ ใช่
นะคะ แล้วก็สิ่งที่สำคัญเลยคือถ่ายแบบ run ได้ยาวเลยใช่ไหมตรงนี้
เออใช่ตัวนี้จะบอกว่าเรื่องแบตเตอรี่จะทนค่อนข้างจะทนนานมากเมื่อเทียบกับ
อืม ค่ะ ค่ะ
ปกติผมถ่ายเมนูหนึ่งสองสาม ประมาณ2 ชั่วโมง
อา
ถ้าตัวเก่า
ต้องมีแบตสำรองเหรอคะ
ต้องเปลี่ยนแบตสองครั้งฮะแต่ตัวเนี้ยผมรู้สึกแบตมันจะหมดไปแค่แบบครึ่งก้อนเอง
ค่ะ เอ๊ยอันนี้
สองชั่วโมงชั่วโมง
ไม่ได้ tie in ใดๆ
ไม่จริงๆอันนี้จริงๆผมรู้ว่าเฮ้ยต
<laughs> ค่ะ
อนลองใช้เนี่ยมีแบตแค่กล้องมีแค่ก้อนเดียวก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันจะพอไหมวะอะไรเงี้ยแต่ว่ากลายเป็นว่าหมดไปแค่แบบ
เออ อืม ค่ะ อ๋อ
น้อยน้อยถือว่าแล้วก็ body ก็ไม่ร้อน
ค่ะ
ครับผมแล้วก็ไอ้
ก็
Canon เนี่ยผมชอบไอ้นี่อยู่แล้วครับชอบความเขาเรียกอะไร ระบบ environment ของมัน
อืม
ความแบบเนี่ยอยู่ในมือขวามือเดียวเนี่ยผมสามารถที่จะจับ
ค่ะ
control อะไรได้หมดเลย
ด้วยการใช้แบบมือเดียวอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ จะสวิตช์ไปจาก
อัน
ไปถ่ายภาพเป็นวิดีโอเนี่ย
ค่ะ
ก็ง่าย
สามารถใช้ฝั่งนี้ได้เลยทีเดียว
ใช่ครับทีเดียวมือมันถนัดมือมากกว่า
ค่ะเผื่อข้างหนึ่งคุณจะถือมีดหั่นอยู่อีกมือหนึ่งคุณจะอย่างนี้ใช่ไหม
บาง ใช่ โอ้โหนั่นสุดยอดนะ <laughs> ครับ
<laughs> นะนั่นคือเทพมากเพราะว่านี่คือความสะดวกสบายที่สุดแล้ว
ใช่ ครับ
นะกับ R7 ที่ได้เอาไปใช้จริงนะแล้วก็ในเรื่องของการใช้งานเลนส์ชอบไหมคะ
ครับ อ๋อเลน Canon นี่มันก็จะมีให้เล่นเยอะกว่าเลนส์สองช่วงตอนผมใช้เนี่ยผมใช้2ช่วงครับมี24
อืม
70กับ
ค่ะ
อีกตัวหนึ่งจะเป็น70กว่าเท่าไหร่เนี่ยจำไม่ได้แล้วฮะแต่ว่าจะซูมเยอะกว่าแต่เลนส์
อืมอืม ค่ะ
Canon นี่จะดีในเรื่องของแสงรูรับแสงครับพอมันน้อยปุ๊บมันก็ช่วยทดแสงที่มันมืดของเราได้ดี
อืม อ่า ค่ะ ถูกใจเลย matching กัน
แล้วก็ ใช่ matching ดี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 
matching กันพูดอย่างนี้แล้วเนี่ยหลายท่านอยากจะเห็นผลงานใช่ไหมคะคุณเคนะคะ
ครับ อ่า
เพื่อให้มันอะไรนะให้คาย
ให้มันคาย
คายขี้ดิน
ขี้ดินออกมาเพราะว่ามันจะอมขี้ดินเพราะหอยขมมันอยู่กับดินไง
แล้วมันจะเผ็ดขึ้นไหม
ไม่เผ็ดหรอกก็เดี๋ยวเราต้องไปล้างพักสักครึ่งชั่วโมงชั่วโมงก็เดี๋ยวก็เอาไปล้างไปคนๆให้มันเลี่ยมนะเพราะเปลือกมันสกปรกใช้สากกระเบือคนๆๆอ่ะมันก็จะออกง่าย
โอ้โห พยายามขัดให้ได้มากที่สุด
เออให้มันจนน้ำมันไม่ขุ่นแล้วก็ต้องมาตัดตูดอะนะ
อ่า ตัดตูดตัดตูดตัดไง
เออตัดตูดที่แหลมๆอ่ะ
มีตูดด้วยเหรอ
เออที่แหลมๆมันอ่ะปลายแหลมๆอ่ะ
อ๋อ ยายไอ้กล้วยทอดอะทำไงอะ
ไม่ทอดจะมีแป้งทอดสำหรับทอดเขานะ
อ่าเราใช้กล้วยอะไรยาย
กล้วยน้ำว้า
กล้วยน้ำว้า
เออสีกระดังงาหน่อยสีออกเพิ่งจะเริ่มสุกอ่ะ
เพิ่งจะเริ่มสุก
เริ่มเหลืองๆอ่ะมันจะไม่เหลวไงถ้ามันเปลือกมันเหลืองแล้วมันทอดแล้วมันก็จะเนื้อจะเหลวมันจะงอ
อ๋อ
แต่ถ่ายนี้ก็
ไฟ
ตัวนี้ถ่าย
ธรรมดาเนี่ย
ถ่ายง่ายครับตัวนี้ถ่ายง่าย
เริ่ม ค่ะเดี๋ยวลองเล่าได้ไหมคุณเคว่า
อ๋อ ดูยังไงถึงจะรู้ว่า
location ที่ไปตรงนี้ก็คือบ้านเช่า
ครับ
กล้วยก็เหลืองแล้ว
เป็นบ้านเช่าครับผม
บ้านเช่าที่คุณต้องใช้ควันและตรงนี้แหละ
ใช่ใช้ควันได้การมีต้นไม้เนี่ยมันจะช่วยให้มันไม่แข็งไปครับการมีเงา
นะ อืมอืม ค่ะ
มันจะช่วยให้มี movement อยู่ในภาพเพราะคลิปที่ผมทำเนี่ยผมจะเป็นตั้งกล้อง
อืม ค่ะ
นิ่งไว้
อืม
ถ้านิ่งไว้เฉยๆมันอาจจะรู้สึกเดี๋ยวจะเป็นภาพนิ่งไป
อืม
มีอะไรเคลื่อนไหวมันอยู่นิดนึงแต่ไม่มากวนมากเพราะเราจะมีเสียงของแม่ลูกคุยกันอีก
ค่ะ อาคือเลือกใช้ตัวนี้ก็คือเป็น R7 ที่ใช้ไป
R7 ครับผม ใช่ครับ
นะคะโอ้โฮ
แล้วก็ผมว่า R7 นี้ก็ดีราคามันไม่ได้แบบ
อืม
อย่างที่บอกว่ามันไม่จำเป็นต้องมีกล้องใหญ่มากถึงเราจะเริ่มต้นทำอะไรสักอย่างครับแต่
ค่ะ อืม
R7 คือถือว่า สำหรับคนเริ่มต้น มันราคามันกลางๆ
ค่ะ
กำลังจะโปรแต่มันก็ไม่ได้แบบว่า
เออ
น้อยไปอะไรเงี้ยครับกำลังดี
ค่ะแล้วก็คือฟังก์ชันนี่คือถือว่าครบ
ครบครบครับ
ได้ครบเลยเนาะนี่คือเบามากนะอันนี้ตุ๊กตาไม่ได้แบบว่าต้องเอื้อมหยิบใดๆนะก่อนที่จะลาจากไปในชั่วโมงนี้อยากให้คุณเคเนี่ยนะคะเพจดังของเราเนี่ยนะคะแม่เมนูนี้ทำไง
เบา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  ใช่ครับ
แล้วก็อยากจะให้บอกทุกคนดีกว่าว่านะคะอยากจะมีช่องดีๆแบบนี้
ครับ
เราจะเริ่มต้นจากอะไรได้บ้างฝากไว้หน่อยค่ะ
ผมว่า จะมีช่อง มีคอนเทนต์ของตัวเองผมว่าเริ่มต้นจาก
อืม
ผมว่า มีสติก่อนค่อยๆค่อยๆค่อยๆระลึกตัวเองว่าเอ้ยเราจริงๆแล้วอะเราอยากทำอะไรเราชอบทำอะไรกันแน่อะไรเงี้ย
<chuckles> ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อย่าเพิ่งไปตามใคร
อืม
อย่าเพิ่งไปแบบทำตามคนอื่นแล้วมันไม่ใช่สิ่งที่เราชอบอ่ะมันทำได้ไม่นานหรอกครับแต่ถ้าเกิดเราทำจากสิ่งที่เราโอเคกับมันเราตื่นขึ้นมาทำได้ทุกวันกับมันอ่ะเดี๋ยวมันจะไปได้นานๆเป็นตัวเองเป็นตัวเราเองให้ได้มากที่สุด
อืม ค่ะค่ะ อืม เออ ค่ะ อืม
แต่เป็นคนที่ดีซะหน่อยนะฮะอย่าเป็นคนที่ไม่ดีนะเป็นคนที่น่ารักซะหน่อย
<chuckles> นะคะ ใช
แล้วก็ไม่ต้องรอให้มันยิ่งใหญ่มาก
่ อืม
ทำซะมือถือก็ได้หรือกล้อง
อา
compact ขึ้นมาหน่อยกล้อง
อืม
ไม่ต้องเก็บเงินหนึ่งแบบโอ้โหซื้อทั้งหมดถึงสตูถึงจะมี
เออ ใช่
เรามีทำเท่านี้มีก่อนแล้วเราค่อยแก้ปัญหาไปเป็นอย่างๆไป
อืมๆ
ถ้าแสงไม่สวยก็โอเคเดี๋ยวรอธรรมชาติไหม
ค่ะ
ไม่มีตังค์ซื้อไฟเดี๋ยวรอแสงธรรมชาติก็ได้อะไรเงี้ยไม่มีขาตั้งใช่ไหมโอเคเดี๋ยวหากล่องเกิงอะไรมาตั้งก่อน
อืม อืม อา มาวางแต่หลักสำคัญเนี่ยต้องมีกล้องก่อนแหละ <laughs> นะสมมุติว่าวันนี้ต้อง
เดี๋ยว ต้องมีกล้องก่อนแหละใช่ใช่ใช่
tie in เขานิดนึง
ครับผม
Canon EOS R7
Canon R7 Canon R7 ผมว่า
<chuckles>
สำหรับคนที่เริ่มต้นสำหรับคนที่
ค่ะ
อยากจะทำคอนเทนต์ที่มีคุณภาพขึ้นนิดนึงคุณภาพด้านภาพขึ้นนิดนึงผมว่าตัวเนี้ยดีเลย
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
ใช้ได้ แหมผมอยากจะซื้อสักหลายตัวเหมือนกัน
ได้นะไม่ติดนะ <chuckles> ทาง
<laughs> ได้ดี
Canon ไม่ติดถ้าคุณเคจะซื้อหลายๆตัว <laughs> นะคะ
แต่ว่าผมว่าดีเลยออกจริงๆแล้วเอาไปออกงานแบบ commercial
ค่ะ อืมๆ
ออกงานที่แบบนอกเหนือจากคอนเทนต์อะไรพวกเนี้ยก็ได้
ค่ะ
เพราะไฟเฟยอะไรเงี้ยมันแต่งสีสวย
ได้เลย มันคือครบจบแค่ตัวนี้แหละนะโอเควันนี้สนุกสนานมากคุณเค
มันครบ ใช่ ครับผม
นะคะก็ติดตาม EP ของคุณเคได้เรื่อยๆเลยจากเพจนะคะซึ่งต้องบอกว่าเดี๋ยวจะมีนะคะสิ่งดีๆมากกว่านี้แหละแล้วรอติดตามคุณเคได้เลยนะคะช่วงนี้ต้องลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ